เมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกว่าทำไมถึงเริ่มแถวหลังก่อนนะครับ แถวตามต่อไปเรื่อยๆโดยที่อาจารย์ก็จะเป็นผู้ให้สัญญาณนะครับ
ค่ะอย่างเมื่อวานนี้นะคะมาเลือกตั้ง 9,000 กว่าคนแต่วันนี้ที่อยู่ตรงนี้นะคะนับ
ใช่
500 กว่าคนได้นะคะจาก 9,000 ตอนนี้เรามีต้นแบบ 500 กว่าคนแล้วของ
แล้วหรือเปล่านะคะทรงผมอะไรอย่างนี้ก็เช็คนิดนึงนะคะอาจจะเพราะว่าต้องมีการถ่ายรูปด้วยค่ะ
น้องๆบางคนเมื่อไม่นาน
เรียน ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา และผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกท่าน กองกิจกรรมจัดโครงการสวยเท่สไตล์ UTCC รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้ให้เกียรติมามอบเข็มกลัด UTCC Smart ให้กับนักศึกษาในวันนี้ โครงการสวยเท่สไตล์ UTCC จัดต่อยอดมาจากโครงการแต่งกายดีเป็นสีมขค โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นให้นักศึกษา มีความรักความภาคภูมิใจในเครื่องแบบนักศึกษา ปลูกฝังให้นักศึกษามีระเบียบมีวินัย มีแบบแผนของตนเอง โดยคัดเลือกนักศึกษาที่แต่งกายชุดนักศึกษาถูกต้องตามระเบียบมหาวิทยาลัย ตลอด ทั้งปีการศึกษา จำนวน 600 คนณ โอกาสนี้ก็ขอขอบคุณท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการศึกษาและผู้บริหารมหาวิทยาลัยทุกท่านที่ให้เกียรติมามอบเข็มกลัดในวันนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิการบดีฝ่ายกิจการศึกษาได้กล่าวเปิดโครงการ ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาท่านรองคณบดี ท่านรองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา ท่านผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายบริหาร ท่านรองคณบดี จากคณะบริหารธุรกิจคณะเศรษฐศาสตร์คณะบริหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ หัวหน้ากอง สวัสดิการนักศึกษาหัวหน้ากองกิจกรรมแล้วก็ ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาทั้งหลายนะครับทุกท่านรวมทั้งขอสวัสดีนักศึกษาที่รักทุกคนนะครับบังเอิญวันนี้ท่านอธิการบดี ไม่ค่อยสบายตอนแรกท่านก็ตั้งใจที่จะมอบเข็มด้วยตัวของท่านเองนะครับแต่บังเอิญตอนนี้ท่านก็ ภารกิจท่านเยอะแล้วก็ตอนนี้ก็จะโดนไข้หวัดเล่นงานงอมพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้วันนี้อาจจะทำให้นักศึกษาที่อยากจะรับเข็มกับท่านอธิการบดีก็อาจจะ คิดว่าเอ๊ะทำไมวันนี้ท่านอธิการบดีไม่มามอบเองนะครับก็แจ้งให้ทราบนะครับคงจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเมื่อกี้ก็มาคั่นรายการ <laughs> นะครับเปลี่ยนบรรยากาศก็คงจะทำให้นักศึกษาพวกเราได้ระลึกถึงมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยว่าเราจะเป็น ต้นแบบนะครับแล้วก็ช่วยกันพัฒนาให้การแต่งกายของนักศึกษานั้นได้ดีวันดีคืนขึ้นนะครับแม้ว่ากระแสสังคมปัจจุบันนี้จะทำให้พวกเรานั้นแต่งตัวกันตามสไตล์ของ ปัจจุบันมากไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พวกเราที่แต่งตัวดีแต่งตัวสุภาพนั้นมันก็เป็นบุคลิกของเราซึ่งจะทำให้มันติดตัวเราไปจนทั้งถึงวันเราไป ทำงานนะครับซึ่งจะทำให้ทุกคนนั้นได้มีคุณลักษณะพิเศษก็คือมีวินัยมีระเบียบแล้วก็อาจจะทำให้ เรานั้นได้รู้จักในเรื่องของกาลเทศะที่ถูกต้องนะครับก็อยากให้พวกเรานั้นได้ช่วยกันรณรงค์ให้เพื่อนๆนั้นหันมาแต่งกายสุภาพนะครับก็ขอขอบคุณลูกๆทุกคนนะครับที่ได้ ช่วยกันนะครับหวังว่าคงจะรักษาสิ่งที่ดีอยู่ในวันนี้ให้สืบทอดตลอดไปนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางคณะผู้บริหารนะคะคณาจารย์เจ้าหน้าที่ที่จัดโครงการสวยเท่สไตล์ UTCC ครั้งที่ 2 ในวันนี้นะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้น้องๆเนี่ยมีการแต่งกายในเครื่องแบบนักศึกษาที่ถูกระเบียบนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะเซตแรกนะคะกำลัง รับมอบเข็มค่ะ
รับมอบเข็มค่ะ UTCC Smart นะคะ จะบอกว่าเข็มสวยมากค่ะพี่โอไปแอบเปิดดูมาแล้วค่ะ
ค่ะ
สวยจริงๆค่ะ
เป็นเข็มกลัดสีทองนะคะตอนนี้ก็มีเรื่องบุคลิกภาพต่างๆที่นักศึกษาทุกคนสามารถนำเอามาเป็นต้นแบบได้นะคะเพราะว่าแน่นอนค่ะเขาดูเรานอกจากการทำงานเขายังดูในส่วนของเรื่องเครื่องแต่งกายด้วยค่ะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มพ่อคุณแม่นะคะที่ท่านรักเรามาตลอดทั้งชีวิตแล้วนะคะวันนี้เราค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะได้รับเข็มกันครบทุกคนแล้วค่ะเพราะว่าแถวหน้า
อ๋อไม่โอเคไม่ปฏิเสธใช่ไหมคะ
ใช้เข็มให้เป็นประโยชน์ก็พยายามติด กับเครื่องแต่งกายของเราไว้นะครับเวลาที่มามหาวิทยาลัยนี้เพื่อนๆพอเห็นปุ๊บก็จะสงสัยว่าอันนี้เอามาจากไหน เราก็บอกว่าคนที่ได้นี้ก็คือคนพิเศษนะครับของมข.เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็คง อาจจะอยากได้ก็ต้องไปแนะนำว่าเขาควรจะทำยังไงอันนี้ก็จะนำมาซึ่งความรักความสามัคคีความอบอุ่นแล้วก็ความภาคภูมิใจกับพวกเราแล้วก็ขอให้พวกเรานั้นมี แต่ความสุขความเจริญนะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาครูในฐานะที่ เป็น เปรียบเสมือนกับเป็นอะไรเป็นญาติสนิทของพวกเรานะก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกเรานับถือขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเรานับถือนะครับได้โปรดดลบันดาลคุ้มครองให้ทุกคนนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากภัยอันตรายต่างๆทั้งปวงขอให้ทุกคนนั้นเรียน ศึกษาสำเร็จได้สมความตั้งใจแล้วก็เป็นลูกที่ดีของครอบครัวแล้วขอให้พวกเรานั้นช่วยนำพาให้มหาวิทยาลัยของเรานั้นมีความเจริญก้าวหน้าแล้วก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังสำคัญให้ นึกอยู่เสมอว่าเราเป็นลูกมขค.ลูกแม่ไซก็จะทำอะไรก็ขอให้ทุกคนได้รำลึกถึง แม่ไซนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นได้พบแต่ความดีแล้วก็มีแต่สิ่งที่ดีเข้ามาตลอดให้ทุกคนโชคดีตลอดไปสวัสดีนะครับ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตรา